สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่สี่นะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทางระหว่างจุดปลายเข็มสั้น กับจุดปลายเข็มยาวเนี่ยมีอัตราการเปลี่ยนแปลงเท่ากับเท่าไหร่ นะในคลิปที่หนึ่งนะเรียนกันอย่างง่ายก็คืออธิบายโดยใช้นะรูปสามเหลี่ยมนะ ในคลิปที่สองนะอธิบายโดยใช้สมการการเคลื่อนที่ในแนววงกลม ในคลิปที่สามนะก็อธิบายในลักษณะนะการเคลื่อนที่ในแนววงกลมแต่สามารถ นะ ใช้งานได้ทุกเวลานะเพียงแต่ว่าต้องเลือกมุมให้เหมาะสม คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะ แทนค่าเลยว่านะถ้าเดินทางมาหนึ่งชั่วโมงแทนค่า t เป็นหนึ่ง ถ้านาฬิกานะเดินมาแล้วสองชั่วโมงก็แทนค่า t เป็นสอง จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงเลยนะหาคำตอบโดยการแทนค่า t ว่า นะนาฬิกาเดินมากี่ชั่วโมงแล้วนะ อย่างเช่น ถ้าเราเริ่มต้นตอนศูนย์นาฬิกานะ พอมาถึงเก้าโมงเช้าแทนค่า t เป็นเก้า ก็ได้อัตราการเปลี่ยนแปลงเลยนะหาสูตร ระบุในเทอมของ t ได้เลย อ่ะมาดูการหาสูตรกัน การเริ่มต้นนั้นนะจะเริ่มต้นตอนศูนย์นาฬิกาหรือ สิบสองนาฬิกาก็ได้ จุดปลายเข็มยาวจุด B ศูนย์สี่ จุดปลายเข็มสั้นจุด A ศูนย์สาม เคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา ในที่นี้นะตกลงกันก่อนนะ จะเริ่มต้น ศูนย์นาฬิกา t เป็นศูนย์ พอนาฬิกาเริ่มเดินนะจากจุดนี้มาที่นี่ เข็มยาวเดินเร็วเข็มสั้นเดินช้านะจุดขยับนิดเดียว เข็มยาวมาที่นี่แล้วนะเข็มสั้นกระเถิบมาอีกหน่อยนึงนะ เข็มยาวมาถึงตรงนี้แล้วนะเข็มสั้นเดินทางมาตรงนี้นะ การเคลื่อนที่ในแนววงกลมนะอธิบายไว้ในคลิปหมายเลขสองนะคลิปที่สอง จุด B นะ จุดปลายเข็มยาว x เท่ากับ สี่ ไซน์ สอง พาย t y เท่ากับ สี่ cos สอง พาย t a จุดปลายเข็มสั้นนะ x เท่ากับ สาม ไซน์ พายส่วนหก t y เท่ากับ สาม cos พายส่วนหก t ต่อมา t มากกว่าศูนย์นะ เข็มยาวจาก B เคลื่อนที่มาที่จุด D เข็มสั้นจุด A เคลื่อนที่มาที่จุด C การเคลื่อนที่นั้นนะหนึ่งรอบก็คือสองพายเรเดียนใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง เพราะอัตราการเคลื่อนที่ของเข็มยาวก็สองพายเรเดียนต่อชั่วโมง เข็มสั้นจะเคลื่อนที่ช้าเนี่ยก็หารด้วยสิบสอง ก็เหลือพายส่วนหกเรเดียนต่อชั่วโมง เริ่มต้นที่ศูนย์นาฬิกา t เป็นศูนย์เนี่ย พอเริ่มเคลื่อนที่ t มากกว่าศูนย์ หน่วยใช้เป็นชั่วโมงนะขณะนี้ L เป็นระยะทางระหว่างจุด A กับจุด B นะเน้นตัวแปร t ก็เน้นเทอมทั่วไป อัตราการเพิ่มของมุมเนี่ยเข็มสั้นสองพายส่วนสิบสองเรเดียนต่อชั่วโมง เราก็มองเป็นนะ อัลฟา t นะพายส่วนหกคูณ t ติดตัวแปร t ไว้นะ หนึ่งชั่วโมงนะเข็มสั้นก็เคลื่อนที่ได้เท่านี้นะ พายส่วนหก เข็มยาวนะหนึ่งรอบสองพายหนึ่งรอบใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็สองพายเรเดียนต่อชั่วโมง เพราะอัตราการเพิ่มของมุมนะของเข็มยาวนะก็เป็นสองพาย t หนึ่งชั่วโมงได้สองพายสองชั่วโมงได้สี่พายสามชั่วโมงได้หกพายนี่ติดตัวแปร t ไว้ ซี โอ เอ ซี โอ เอ อัลฟาเนี่ยพายส่วนหก t บี โอ ดี สองพาย t ข้อตกลงในการวัดมุมนะหน่วยเรเดียนนะ เอ โอ ซี ก็วัดจาก โอ เอ ไปที่ โอ ซี เนี่ย บี โอ ดี ก็วัดจากเข็มยาว โอ บี มาที่ โอ ดี ให้มีค่าเป็นบวกนะกติกาการวัดเนี่ยวัดตามเข็มมีค่าเป็นบวก ซี โอ เอ อัลฟา t คือพายส่วนหกคูณ t บี โอ ดี สองพาย t สามเหลี่ยมนะ ซี โอ ดี เราก็มองว่า ซี โอ ดี อยู่ในเทอมของเวลาแล้วนะ เซตาบวกอัลฟาสองพาย t ลบพายส่วนหก t จัดรูปละ สามเหลี่ยม ซี โอ ดี ใช้กฎของโคไซน์เนี่ย ซี ดี กำลังสองหรือ L กำลังสองนี่แหละเนี่ยเท่ากับ สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองลบเนี่ย สองคูณสามคูณสี่ cos ซี โอ ดี จัดรูปแล้วเนี่ย L กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่ cos สิบเอ็ดส่วนหกพาย t ต่อไปหาอนุพันธ์นะด้านนี้ก็ สอง L dl by dt ลบยี่สิบสี่ อนุพันธ์ของ cos ได้ลบ sin กลายเป็นบวกยี่สิบสี่ละ แล้วก็ตอนท้ายก็มีกฎลูกโซ่นิดหนึ่งเนี่ย จัดรูปพิชคณิตและเนี่ย สี่สิ สิบสี่ ไซน์ สิบเอ็ด ส่วน หก พาย t แล้วก็คูณด้วยพาย ย้ายสองมาหารนะอันนี้ก็ได้สูตรทั่วไปในเทอมของเวลาแหละ เพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่ในเทอมของเวลา ระยะทาง L อยู่ในเทอมของเวลาเนี่ยอยากได้ L ก็ถอดรูทกัน เริ่มต้น ศูนย์นาฬิกา ตีสามนะหรือ สามนาฬิกานั้นก็แปลว่าเดินทางมา สาม ชั่วโมงแล้ว t มีค่าเป็น สาม แล้วก็แทนค่า t เป็น สาม ในสูตรนี้ พอแทนค่า t เป็น สาม ก็ได้ว่า dl by dt เท่ากับลบ ยี่สิบสองส่วนห้า พาย เพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงระยะทางระหว่างเนี่ยจุดปลายเข็มยาวกับจุดปลายเข็มสั้น มีค่าเป็นลบเพราะว่าระยะทางมันน้อยลงเนี่ยมันเคลื่อนที่เข้ามาชิดตัวนี้ก็เลยเครื่องหมายเป็นลบ ถ้าต้องการอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเซนติเมตรต่อนาทีก็เอา หนึ่งส่วนหกสิบ มาคูณเนี่ยเพราะฉะนั้นขณะที่นะสามนาฬิกา อัตราการเปลี่ยนแปลงระยะทางระหว่างเข็มสั้นกับเข็มยาวมีค่าเป็นลบ สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบ พายเซนติเมตรต่อนาที ความหมายก็คือระยะทางมันน้อยลงนะเมื่อเวลาเพิ่มขึ้นเครื่องหมายเลยเป็นลบ ก็เน้นอีกทีนึงเห็นไหมสูตรนี้เนี่ยแค่มองว่า ศูนย์นาฬิกามา สามนาฬิกา t เป็น สาม แทนค่า t ในสูตรก็ได้ dl by dt ต่อไปเนี่ยเก้าโมงเช้าแทนค่า t เป็น เก้า dl by dt นะแทนค่า t เป็น เก้า ในที่นี้ขอยกตัวอย่างอย่างง่ายนะ เป็นมุมฉาก L เลยกลายเป็นเลขห้านะถ้าไม่ใช่มุมฉากเนี่ยเวลาอื่นๆก็ต้องหา L กันใหม่นะอันนี้ขอยกตัวอย่างอย่างง่าย dl by dt เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนห้า พายเซนติเมตรต่อชั่วโมง หารด้วย หกสิบ ก็กลายเป็น สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบ พายเซนติเมตรต่อนาที ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งสูตรนี้นะดูนาฬิกาแล้วกันนะเดินทางมา เก้า ชั่วโมงแทน t ด้วย เก้า บังเอิญเป็นมุมฉาก L เลยเป็น ห้า ถ้าไม่ใช่มุมฉากเป็นเวลาอื่นๆ อย่างเช่น แปดโมงเช้า ก็ต้องหาค่า L กันใหม่ เริ่มต้นเคลื่อนที่นะนาฬิกาเริ่มเดิน ศูนย์นาฬิกา หกโมงเช้า แทนค่า t เป็น หก แทนค่า t เป็น หก แล้วนะ ไซน์ สิบเอ็ด พายเป็น ศูนย์ ก็แปลว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงระยะทางมีค่าเป็น ศูนย์ ความหมายก็คือตัวนี้เป็นระยะไกลสุดระหว่างจุดปลายเข็มสั้นกับจุดปลายเข็มยาวเนี่ยอัตราการเปลี่ยนแปลงระยะทางก็เลยมีค่าเป็นศูนย์เนี่ยก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะในในคลิปนี้เนี่ยสามารถหาสูตรทั่วไปได้โดยแทนค่า t เดินทางมา หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง แทนค่า t ได้เลยนะ ถ้าแทนค่าเดินทางมาเป็นนะเข็มสั้นเข็มยาวตั้งฉากกัน L ก็เลขห้า แต่ถ้าเข็มสั้นเข็มยาวไม่ตั้งฉากกัน ก็ต้องย้อนกลับไปใช้สูตรนะหาค่า L กันใหม่ เนื้อหาในเรื่องของหาอัตราการเปลี่ยนแปลงระยะทางระหว่างจุดปลายเข็มสั้นกับจุดปลายเข็มยาวนะ มีเนื้อหาให้ดูทั้งหมด สี่ คลิป ก็คงจะหยุดเพียงเท่านี้นะ สนใจสาระน่ารู้นะก็ติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ